นี่คือสไลด์ภาพของการก่อสร้างสะพานแห่งที่2นะคะ เขาเรียกว่าสะพาน ที่อำเภอสหัสขันธ์นะคะอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกรมทางหลวงชนบทได้ทำรายงานการประเมินผลงานทั้ง EIA นะคะแล้วก็สำรวจออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและเป็นสะพานคอนกรีตขนาด2ช่องจราจรความยาว 1,760 เมตรนะคะงบประมาณก่อสร้าง 950 ล้านบาทค่ะซึ่งเป็นโครงข่ายอีกหนึ่งโครงข่ายที่จะลดความหนาแน่นของการจราจรของพี่น้องประชาชน จะอยู่ เป็นแนวทางเหนือนะคะเมื่อกี้ที่ฉันให้ภาพก็คือแนวโซนแรกคือตะวันตกแล้วก็ตะวันออกแต่แนวของถนนสะพานดังกล่าวจะเป็นแนวของทางเหนือแล้วก็ทางใต้ของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอ่างเขื่อนลำปาวนะคะซึ่ง ถ้าเรามีการก่อสร้างสะพานนี้ขึ้นนะคะก็จะสามารถร่นระยะเวลาเดินทางนะคะจากอำเภอสหัสขันธ์ไปถึงอำเภอสามชัยเนี่ยได้ ระยะทาง 20 กิโลเมตรนะคะซึ่งโครงการดังกล่าวบรรจุอยู่ในร่างงบประมาณ 2567 ที่ท่านสมาชิกได้ยกมือรับหลักการไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอความกรุณาผ่านไปที่ท่านสมาชิกนะคะอย่าตัดโครงการนี้นะคะ ซึ่งในโครงการดังกล่าวนะคะเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณปี 2557 นะคะประทานโทษค่ะ 2567 เนี่ยในวงเงิน 142 ล้านบาท แล้วก็ไปทำงบผูกพันในปี 2568 ไปจนถึง 2569 เป็นงบผูกพันทั้งสิ้น 3 ปีในวงเงินนะคะ 807 ล้านนะคะ807 ล้านบาทนะคะทำไมมีคำถามว่าทำไมตั้งงบประมาณ 2567 เพียงแค่100 กว่าล้านเนื่องจากกรอบของการใช้เงินงบประมาณปี 2567 กว่างบประมาณจะผ่านวาระที่ 2 วาระที่ 3 ก็ประมาณเดือนเมษาน่าจะมีผลของการใช้งบประมาณเริ่มต้นเดือนพฤษภาเราจึงไม่อยากให้งบประมาณไปกระจุกอยู่ที่คอขวดของกรอบงบประมาณปี 2567 มากจึงตั้งเพียง 100 กว่าล้านนะคะ